คุณกำลังรับฟัง CMU Podcast โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ ร่วมกับสถาบันภาษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ CMU Podcast ค่ะ วันนี้นะคะมีเรื่องราวของความภาคภูมิใจมาฝากกันค่ะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่สร้างความภูมิใจ คว้ารางวัลอันดับ 1 ของประเทศ ในสาขาวิชา Chemistry และ Psychology จากการจัดอันดับ SCImago และติดอันดับโลกจำนวน 10 สาขาวิชา มากที่สุดเป็นอันดับ 3 ของประเทศ จาก QS World University Rankings ปี 2023 มาครองค่ะ พร้อมก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง มุ่งมั่นพัฒนาศักยภาพอยู่เสมอ ด้วยวิสัยทัศน์มหาวิทยาลัยชั้นนำที่รับผิดชอบต่อสังคม เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนด้วยนวัตกรรมค่ะ จากการจัดอันดับสถาบันอุดมศึกษาโลกโดย SCImago Institutions Rankings 2023 นะคะ เป็นการจัดอันดับสถาบันด้านการวิจัยทั้งสถาบันอุดมศึกษา สถาบันวิจัย หน่วยงานของรัฐและบริษัทเอกชน โดยมีตัวชี้วัด 3 ปัจจัยค่ะ ได้แก่ 1. ด้านการวิจัย 50% ที่พิจารณาจากจำนวนผลงานการตีพิมพ์เผยแพร่ และถูกอ้างอิงในฐานข้อมูลทางวิชาการ Scopus ค่ะ 2. ด้านนวัตกรรม 30% พิจารณาจากจำนวนทรัพย์สินทางปัญญาในฐานข้อมูล PATSTAT และ 3. ด้านสังคม 20% ค่ะ สำหรับผลการจัดอันดับภาพรวมนะคะของสถาบันอุดมศึกษาในประเทศไทย ติดอันดับจำนวน 30 แห่ง จากสถาบันอุดมศึกษาที่เข้าร่วมการจัดอันดับโลกทั้งหมด 4,533 แห่งด้วยกันค่ะ โดยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นอันดับที่ 3 ของประเทศ อันดับที่ 313 ของเอเชีย อันดับที่ 2,681 ของโลกค่ะ และการจัดอันดับตามกลุ่มสาขาวิชาจำนวนทั้งหมด 19 กลุ่มนะคะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้รับการจัดอันดับทุกกลุ่มสาขาวิชา แล้วก็ได้รับการจัดอันดับท็อป 300 อันดับแรกจำนวน 2 สาขาวิชาค่ะ คือ Dentistry อันดับที่ 134 ของโลก และ Veterinary อันดับที่ 222 ของโลก และในสาขาวิชา Psychology และ Chemistry เป็นอันดับ 1 ของประเทศค่ะ มากไปกว่านั้นนะคะ เมื่อวันที่ 22 มีนาคม 2566 ที่ผ่านมานะคะ ก็ได้มีการประกาศผลการจัดอันดับมหาวิทยาลัยโลก รายสาขาวิชาประจำปี 2023 ด้วย โดย QS World University Rankings ซึ่งผลปรากฏว่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ติดอันดับโลกในสาขาวิชาเฉพาะจำนวน 10 สาขาวิชา จาก 54 สาขาวิชา และสาขาวิชาหลักจำนวน 2 สาขาจาก 5 สาขาวิชา ซึ่งเรียกว่ามากที่สุดเป็นอันดับ 3 ของประเทศค่ะ โดยผลการจัดอันดับปี 2023 สาขาวิชาเฉพาะที่มีอันดับดีที่สุดของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้แก่ สาขาวิชา Agriculture and Forestry เป็นอันดับที่ 151 ถึง 200 ของโลก และสาขาวิชา Nursing อันดับที่ 151 ถึง 180 ของโลก อีกทั้งยังมีสาขาวิชา Mathematics ซึ่งได้รับการจัดอันดับเป็นปีแรก โดยถูกจัดอยู่ในอันดับที่ 451 ถึง 500 ของโลก โดยทั้ง 3 สาขาวิชาที่ได้กล่าวมานี้นะคะ เป็นสาขาวิชาที่อยู่ในอันดับที่ 2 ของประเทศค่ะ ทั้งนี้มีสาขาวิชาเฉพาะที่มีช่วงอันดับที่ดีขึ้นจำนวน 2 สาขาวิชาได้แก่ Medicine อันดับที่ 251 ถึง 300 ของโลก และ Environmental Science อันดับที่ 401 ถึง 450 ของโลกค่ะ รางวัลเหล่านี้นะคะก็เรียกว่าเป็นเครื่องการันตีความพยายามแล้วก็ความตั้งใจของคณาจารย์บุคลากรของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่เรียกว่าไม่สูญเปล่าค่ะ ทั้งยังเป็นสิ่งที่ช่วยเสริมสร้างกำลังใจ และความภาคภูมิใจให้แก่ชาวมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่ได้สร้างสรรค์สิ่งดีๆ สู่สังคม และประเทศชาติต่อไปในอนาคตอีกด้วยค่ะ ติดตามรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่นี่ CMU Podcast